รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
องค์จริงก็คืออยู่วัด
นะครับ นะ วิสาขบูชามาบรรจบ ที่องค์
สัมมาสัมพุทธเจ้า คล้ายวันประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพาน เพื่อว่าประชาชนทั่วไปทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่มียาก ที่วันเกิด วันตาย และวันได้ตรัสรู้เป็นวันเดียวกัน วันขึ้น 15 ค่ำ ยาคุณ พระบริสุทธิคุณ พระมหากรุณาคุณแก่พวกเราทั้งหลาย ว่า มิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สัมมาสัมพุทธัสสะ วิทู อนุตตะโร ปุริสะธัมมะสารถิ สัทธา เทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ โย หิติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ โต โลกะวิทู อนุตตะโร สะธัมมะสารถิ สัมมาพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สาวะกะสังโฆ มาหุเนย สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม